มาดู chama เล่นเกมกันดีกว่า chama เล่นเกมเก่งมากเลยอ่ะ เก่งกว่าน้าตอนเด็กอีกอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ดูนางใช้มือ <coughs> อันนี้คือเกม Sonic เดี๋ยวดูนะ
ไม่สิเกมด่านออปปี้วิ่งสปีดสีฟ้า
เหรอ
อัน chama ชอบสีฟ้าเพราะ chama ชอบหิมะ chama ชอบหิมะ chama ชอบสีฟ้า
เหรอ หิมะมันไม่ใช่สีขาวเหรอคะ
มันก็สีขาวแหละ แต่สีฟ้ามันก็คือสีขาวถูกไหม
เหรอ ถูกก็ได้ ดูฝีมือดูฝีมือ chama กดสิ
เนี่ยไม่ได้อ่ะ
กดให้ ทางบ้านเขาดูหน่อย เดินเดินเดินโอ้โห ขนาดเรียนออนไลน์ chama ยังรู้เลยนะคะว่ากด spacebar มันคืออะไร
สติ๊กเกอร์ก็รู้
<laughs> ใครก็รู้นะ
chama
เหรอ ดูสิ ดู chama เขาเล่น อันนี้ไปไหนอ่ะ
เมื่อไหร่จะขึ้นตรงนั้นได้สัก
ใครสอนให้เล่นอ่ะ เกมเนี้ย ใครสอนให้เล่น
ตัวเองค่ะตัวเอง
<laughs> ตัวเองเหรอ
เมื่อไหร่ได้สักทีเนี่ย
อ่ะ
กระทืบเท้าเลยเจ็บเท้ามาก
ทืบเท้าทำไมอ่ะ
ก็จะมาอยากให้มันได้สักที
นี่
นี่เกือบจะได้แล้วนะ
โอ้โหกระทืบเท้าเก้าอี้กระเด็นเลย วิ่ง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 
ซับ
โอ้ โห
ได้กินยากันยุงเหม็นเหม็นยากันยุง
ใช่ นะจุดให้หมา อ่ะ
อะไร
โอ้ยดูเขาเล่นดูเขาเล่น โอ้มีทั้ง4ตัวเลย แล้วเกมนี้มันเล่นเพื่ออะไรอ่ะ มันเล่นเพื่ออะไรอะคะ
เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
อ๋อก็ได้ โอเคเดี๋ยวก็รู้เอง
นี่ตกจากท้องฟ้าเลยเนี่ย
โอ้ยตกแล้วตกแล้วเล่นต่อเอาตกไปไหนอ่ะ ตกแล้วมันไปไหนเนี่ย เกี้ย
และมันก็มาที่นรก
หรอมันก็มาที่นรกเหรอ
และ ก็ขึ้นได้
Sonic Generation
Sonic Generation Speed ใช่ไหม
ใช่เลย
ก็เพราะมัน C Speed มันเรียกว่า Sonic Generation Speed ก็เพราะมันเดินอย่างเร็วไงถึงเรียกว่า Speed อะ
ใช่
ปิ้ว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 
มันเดินอย่างเร็วไง
เย้ มาที่ช่องเดิมนี่แหละ
นี่chama กำลังจะทำอะไรอะไปไหนอะ
จะขึ้นข้างบน
จะขึ้นข้างบนเหรอ
ให้มันสูงขึ้นไง
โอเค
กล้องข้างในมันจะได้มองเห็นถ้าสูงก็จะดีนะ ไม่เอาสูงหรอก โอ้เรา
คิดว่ามันพัดลมดัง
ไม่ต้องพูดพูดก็ได้ใช้สมาธิ ทำไมต้องใช้สมาธิในการเล่นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทำไม ถึงอยู่ที่เดิมอีกแล้วล่ะลูก
อะไรคะ
อ๋อ มันขึ้นอย่างนี้
ดูหน้า ดูหน้าเขา
นู่นนู่นนู่นไปตรงนู้นเร็วตามเข้าไป
ดูหน้าเขา
จะพูดว่าอะไรก็พูดมา
ไม่พูดอะค่ะหมายถึงว่าให้ดูหน้าchama ดิจริงจังมากในการเล่น จริงจริงจริง ทำไม <coughs> ทำไมมันยังเหลือ4ตัวเหมือนเดิมอะ ดูสิ
เอ้า
ทำไมตายยากจัง ก็chama เล่นเก่งนี่เอง
ดูนะ
ดูโอเคดูอยู่ดูอยู่
ดาดีดาดีดาเป้าเย้
อุ้ยเก่งมากมากเลยอ่ะมันไม่มีหมดเวลาหรอ
อยากจะกระโดด ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรมาขวางทางchama ได้หรอก
ไม่มีอะไรขวางทางได้
chama มีวิชาอาคมนะ
หรอทำไมอ่ะ ทำไมถึงมีวิชาอาคมล่ะ
ก็chama ไม่เคยมีวิชาและก็ชอบกินของมั่วซั่วต่างๆมันจะเป็นสมบัติที่แท้จริงแล้วก็ทำให้chama มีวิชาอาคม
โหหลังchama ต้อง stream หน่อยแล้วเนี่ย อันนี้คือเด็ก5 ขวบเล่นนะคะ เด็ก5 ขวบเล่นนะเนี่ย เล่นเก่งกว่าเราตอนเป็นเด็กอีกอ่ะ
เขาสปีดด้วยอ่ะ
เออ ดูมือดูมือ
โอ้ยchama ก็สปีด
เต้นด้วย <laughs> โอ้โหมีเต้นด้วย
เดี๋ยวลูกชิ้นก็ติดคอนะลูก
กินก่อนกินก่อน เอ้ย
เล่นก่อน
เล่นก่อนแล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆช้าๆ เออ ไม่ต้องเต้น ดูเขากดนะคะ ภูมิใจในฝีมือตัวเองมาก
อี ผีสเปดอะ
ไหนไหนไหนดูสิ เออจริงด้วยอ่ะ เราต้องทำยังไงอ่ะ
น่ากลัว น่ากลัวไหม
น่ากลัว น่ากลัวมากเลย
สเปด
วิ่ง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 โอ้โหกระโดดข้าม
งานกระโดดมาถึงตรงนี้เลยอะ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ทำไมเก่งเยี่ยงนี้ ฮะ
เฮ้ยก็เก่งอยู่แล้วสิ
เหรอโอ้โหเด็กอะไร เด็กอะไรหลงตัวเองสุดๆ วิ่งวิ่งวิ่งไปไหนอะ
สองเหลือสอง
แล้วไอ้สีม่วงๆมันคืออะไรอะ
อะไร
สีม่วงๆอะคืออะไรอะ
และถ้าตามออกสองตรงกลางมันก็จะคือสนามวิ่งแข่งข้างในสีม่วงๆค่ะ มันเป็นสนามวิ่งแข่งค่ะ
อ๋อ สนามวิ่งแข่งเหรอ
อ่าฮะ กันไม่ให้โควิดเข้าไงค่ะ
<laughs> กันไม่ให้โควิดเข้าด้วย อ้าว
มีผีซะ
กินข้าวแล้ว มีพลัง ไป วิ่งกระโดดกระโดดไหมเอาไม่กระโดดเหรอ เราไปทางไหนต่ออ่ะ
ตรงนั้น เดี๋ยวตกฟ้า
โอ้โหเดี๋ยวตกฟ้าเหรอ วิ่ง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 โอ้โหตรงทางเลยอ่ะทำไมวิ่งเก่งจังเลย ดูดิ ดูช่างมากกด ไปตามทางได้เก่งมาก เก่งกว่าตอนที่เราเล่นเป็นเด็กอีก นี่ซ้ายไปไหน นี่ซ้ายไปไหน นี่มันวนอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันวนอยู่ที่เดิมเลย ฮะ ใช่ไหม มันไม่ได้วนอยู่ที่เดิมเหรอ
ไม่ได้ค่ะ ก็ที่เดิมนี่แหละ
เหรอ อ่ะเคี้ยวข้าวให้หมดก่อน ค่อยพูด เดี๋ยวติดคอ
ทำมันรบกวนมากเลย โกรธแล้ว พวกผีสเปดอยู่ในน้ำอ่ะ
ก็ขึ้นสิขึ้นเอาขึ้นแล้วนี่ไง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ห้ามเล่นเกมอะไรที่แพงหรือว่าซื้ออะไรในเกมที่แพงนะ
ว่า เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าแพงแล้วเราเอาเงินซื้อละเงินเราจะหมดไง
เงินจะหมดเหรอ
ไม่ใช่เลย ถูกต้องแล้วค่ะ